รีวิวเครื่องเลื่อย 7 นิ้วนะครับ ของไต้หวันนะครับ โดยบริษัทวังแดงอินดัสเตรียลซัพพลายนะครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มลงเครื่องนะครับกำลัง แกะพาเลทออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมต่อกันตอนแกะพาเลทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับก็หลังจากแกะพาเลทเสร็จนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเหลือเราประกอบล้อนะครับ กับตัว cover สายพานตรงนี้นะครับ จำใส่ไฟได้เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับผมสุพนัทนะครับ จากบริษัทวังแดงอินดัสเตรียลซัพพลายนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเครื่องเลื่อย 7 นิ้วนะครับ คุณภาพดีจากไต้หวันนะครับพอดีวันนี้เรามาส่งงานให้ลูกค้าพอดีครับก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเครื่องเลื่อยตัวนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ก็สำหรับเครื่องเลื่อย 7 นิ้วตัวนี้นะครับ เรามีทั้งไฟ 220 และไฟ 380 โวลต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้ไฟ 380 โวลต์นะครับ เพราะว่าที่ลูกค้านี่เป็น shop อยู่แล้วนะครับ มีเครื่องจักรหลายตัวเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์คร่าวๆกันนะครับเครื่องตัวนี้ ตรงนี้ก็จะมี emergency switch นะครับ กับสวิตช์ start นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับผม แล้วก็ตัวแขนประคองเนี่ยเราสามารถปรับสไลด์กว้างยาวได้เลยนะครับ ตามขนาดของชิ้นงานนะครับผม นะฮะเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง manual ครับ ก็มีระบบน้ำยาหล่อเย็นเดี๋ยวผมลองเปิด test นะครับให้ดู นี่นะครับ ก็จะมีระบบน้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยก็จะเป็นระบบน้ำยาหล่อเย็นหมุนเวียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนี่จะมีแท้งอยู่นะครับ นี่จะเป็นแทงน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็จะหมุนเวียนนะครับ ไม่สูญเสียน้ำเลยนะครับ ส่วนเรื่อง speed นะครับ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้ทั้งหมด 4 speed นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการปรับด้วยมือนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนล็อกคู่เล่สายพานนะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ ทั้งหมด 4 speed นะครับ ก็เลือกได้สำหรับความเหมาะสมเกรดเหล็กต่างๆ ขนาดชิ้นงานต่างๆนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เหมาะสำหรับเป็นเครื่องเริ่มต้นนะครับ ของ หลายๆท่านที่ยังไม่เคยใช้เครื่องเลื่อยสายพานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันในการตัดองศานะครับ สามารถตั้งองศาได้จากปากกาด้านหลังนะครับจะมีแถบ นะครับ ก็จะเป็นแถบบอกองศานะครับ ต่อไปนะครับ มาดูเป็นระบบ safety นะครับ ของเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี safety นะครับ safety แรกคือตัวนี้เลยนะครับ เป็น cover ป้องกันการโดนมือนะครับ และถ้าเกิดเกิดเหตุไม่คาดฝันจริงๆเนี่ยสุดวิสัยเราสามารถตบสวิตช์ตัวนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ เครื่องหยุดทำงานทันทีนะครับ เปิดสวิตช์เครื่องก็ยังไม่ทำงานนะครับ ต้องเริ่มสตาร์ทใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น limit switch นะครับ เมื่อตัดงานเสร็จทุกครั้งเครื่องจะหยุดอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ก็เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ เหมาะกับหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เคยมีเครื่องเลื่อย หรือว่าต้องการใช้เครื่องเลื่อย ขนาดไม่ใหญ่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ตัวนี้เหมาะมากเพราะว่าเรามีล้อเคลื่อนย้ายด้วยนะครับ ส่วนระบบปล่อยแขนลงนะครับ ก็จะลงด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่นะครับ ปรับนี้นะครับ อันนี้คือก๊อกล็อกนะครับนี่ครับ เครื่องก็จะเริ่มลงนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมมา test ตัดให้ดูกันเลยดีกว่า ก็สำหรับงานที่เรา test ตัดตอนนี้นะครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับ ขนาดความหนาประมาณ2มิลนะฮะ เราจะเริ่มตัดกันที่90 องศานะครับ และหน้าตรงก่อนนะฮะ สตาร์ทเครื่องตรงนี้นะครับ เปิดก๊อก feed ค่อยๆปล่อย feed ลงนะครับ ผมขออนุญาตเร่งนิดนึงนะครับ ครับเมื่อตัดเสร็จเครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับ แบบนี้ครับ แล้วเราก็สามารถยกขึ้นนะครับ ล็อก feed นะครับ ขยับชิ้นงานตัดครับต่อไปได้เลยนะครับ
ช่าง ตัวนายต้อง